ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ สายไปหน่อย วันนี้ไม่ได้ไปทำงาน นี่จะให้ดูน้องค่ะ น้องเขาตอนแล้วนี่ โชยุตอนแล้ว แต่เขาแข็งแรงมากเลยนะ เขาบอกหมอบอกว่าสัก 6-7 ชั่วโมง อันนี้เขาฟื้นก่อนแล้ว <laughs> กำลังงัวเงีย ไอ้โชยุ โชยุสวัสดี FC สิสวัสดีค่ะ หนู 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 หนูโดนตัดค่ะ หนู นี่ ดูคนนี้สิ ให้ดูคนนี้ คนนี้แซลมอนประจำ แซลมอนชอบขี่คอ จุ๊บ จุ๊บก่อน แม่ แม่จุ๊บหน่อยได้ไหมคะ แซลมอนจุ๊บหน่อยได้ไหมคะ แซลมอนชอบคอเคลียร์อย่างเงี้ย <laughs> วันนี้หยุด วันนี้แม่หยุดใช่ไหม อุ้ยใจจังเลย โอ้โห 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 แม่ แม่ จุ๊บกันก่อน ขอจุ๊บ ขอแซลมอนจุ๊บหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ ไหนมองกล้องดิ สวัสดีนุช สวัสดีใจนุช อ่ะน้องขยับแล้ว น้องขยับแล้ว เออ เออ อุ้ยตายแล้วลูกเอ้ย ตอนเขาละ เพราะตัวเมียไม่ไหว ถ้าเกิดเขามีน้องขึ้นมา เราก็ไม่ไหวแล้ว ภาระเรา เงินเดือนก็ไม่ได้มากมาย กินเงินเดือนของสว <laughs> อย่าเพิ่งออกนะลูก โชยุ อยู่ในนั้นไปก่อนลูก โอ้ย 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 ลูก ลูก อยู่ในนั้นไปก่อนลูก นี่ฮามาจิ ฮามาจิงอนละ ฮามาจิเริ่มงอนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยแต่แซลมอนนี่ชอบมากเลย เนี่ยดูแซลมอน ไม่เป็นไรหรอ โชยุ โชยุเป็นไรหรอ โชยุอย่าเป็นไรนะ โชยุอย่าเป็นไรนะน้อง โชยุอย่าเป็นไรนะ แม่โชยุเป็นไร โชยุเขาไม่เป็นไรหรอกลูก เขาผ่าเขาตอนลูก เขายังมึนยาอยู่ ไม่เป็นไร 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 โชยุไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โชยุ มึน ยังมึนอยู่ ยังมึน อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ สวัสดี บ๊ายบาย เดี๋ยวขอดูน้องก่อนนะ ขอดูน้องก่อนนะ